วันนี้เราจะไปสอยมะขามจากต้นกันนะครับ ครับสวัสดีครับกับช่อง YouTube อ่า E S L suteeka นะครับ Learn Thai and English วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป ดูวิธีการสอยมะขามนะครับจากต้นนะครับ การสอยมะขามจากต้นอันนี้ก็คือในลักษณะของมะขามเปียกนะครับ อันนี้นะครับถ้าเราสอยแล้วเราก็เก็บใส่ ภาชนะนะครับ อาจจะเป็นขวดหรือว่าเป็น โหลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ปรุงอาหารได้นานนะครับ ก็สำหรับ รสชาติของมะขามก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ ก็จะใช้แทนมะนาวอะไรอย่างนี้นะครับ กับการปรุงอาหารพวก ต้มยำกุ้ง หรือว่าทำเป็นน้ำยำสลัดอะไรนี้ก็เป็นส่วนผสมได้นะครับ กรณีที่เราเสริมมะนาวนะครับ มะนาวอาจจะมีไม่ไม่มากพอ หรือว่าบางคนก็ชอบรสเปรี้ยวๆนะครับ บางทีก็ใช้เป็นเครื่องปรุงของ อาการทำส้มตำอะไรเงี้ยครับ ก็จะใส่เครื่องปรุงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติแล้วก็อร่อยดีนะครับ ในส่วนนี้ครับ แต่ก็ระวังนิดนึงครับ ถ้ากินเยอะๆก็จะทำให้ท้องเดินได้นะครับ ก็บางทีคุณผู้หญิงก็ใช้เป็น อ่า เป็นวัตถุดิบในการช่วยลดน้ำหนักนะครับ ก็จะใช้วิธีการระบายอะไรเงี้ย เป็นยาระบายด้วยนะครับ อะไรเงี้ยครับ นี่ก็ให้ดูต้นมะขามก่อนนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ก็จะ โอเคครับ อันนี้ก็คือดูต้นของมันก่อนเนาะ ต่อไปก็ดูอุปกรณ์ก็คือ ไม้สอยมะขามนะครับ อ่ะ ช่วยหยิบไม้สอยมะขามหน่อย จับหน่อย อ่าอันอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์สอยมะขามนะครับ น้องก้าวจะลองสอยดูไหมครับ ไม่เอา อันให้แม่สอยแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวให้แฟนเป็นคนสอย ลองดูนะครับว่าจะได้ไหม โอเค โอเค อันนี้ก็เป็น วิธีการสอยมะขามจากสดๆจากต้นนะครับ โอเค อ่าน้องก้าวไปหยิบมาดิลูก เก็บลูกนะเหมือนแม่ทำมาแล้ว โอ้มันไม่ค่อยชัดอ่ะ มองไม่เห็น
อ่านั่นนั่นนั่น
โอเค
โอ้ย อ่าก็ดูตำแหน่งมันพิก้าก็ดูสิครับ
อันนี้ก็จะ ใช้ไม้ไผ่นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการสอยนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็ เราก็จะไปดูที่เก็บนะครับ
เอาถุงไปใส่เลยสิลูก
อันนี้ก็จะเป็นถุงที่ใช้ในการเก็บนะครับ อ่า นี่ครับก็ดูนะครับ แล้วก็เก็บใส่ถุงนะครับ แบบนี้
ทั้งกินทั้งได้ของเลย
ซื้อยี่สิบบาทแล้วก็เก็บประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ โอ้โน
นั่นนะพ่อ เอ้าฟัง
เอาเปลี่ยนบ้างฉันสอยบ้างฉันถ่ายฉันบ้าง
เสียบตา
เอาไว้เลย
เปิดได้ยัง
เปิดแล้วแล้วถ่ายอย่างนั้น
แม่เก็บ
ถ่ายถ่ายหน้าก่อนถ่ายหน้าคนก่อนเนาะต่อไปก็จะเป็นสาธิตวิธีการสอยมะขามจากต้นนะครับ แบบสดๆนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ก็เอาไม้สอยนี่ครับ แหย่เข้าไปแล้วก็ดันนะครับใช่ไหม ชิปโอเค นะครับเราก็จะได้ มะขามลงมาแล้ว เอามันดิบมันดิบโอ้ยสุกโอเค
เออเออ สุก
สุกสุกก็ ให้ดูว่ามะขามที่สอยมามันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าแกะไปดูนะครับ ก็ถ้าชิมดูก็จะเปรี้ยวนิดนึง แต่เราก็จะไปใช้เป็นปรุงอาหารครับ ก็ใช้แทนมะนาวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองชิมดู
ก็ใช้กับ อ๋อ อันนี้ลองชิมดูครับ
<laughs>
อืม
เปรี้ยวไหม
ยัมมี่ โอเค
ไอ้นี่ก็เป็นมะขามที่เราไปสอยมาได้นะคะจากต้นสดๆมะขามเปียกมะขามสุก
อันนี้ก็ ครับเป็นตัวอย่างของ มะขาม
ที่แกะแล้ว
ที่ที่แกะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ก็จะทำให้ดูว่าจะแกะเปลือกออกแล้วมันจะได้ลักษณะแบบนี้ยังไงนะครับเผื่อใครที่อาจจะ ยังไม่
แล้วก็ต้องเอาเม็ดมันออก
ไม่เคยเห็นนะครับ อาจจะเคยไปซื้อที่ตลาดแล้วก็ได้มานะครับ ว่าเป็นมะขามเปียกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราสอยสดๆมาจากต้นนะครับ ก็จะแกะออกมาแบบนี้ก็จะ ใช้ทำอาหารนะครับ ที่ใช้กันก็จะเป็นเครื่องปรุงครับพวก
ต้มยำ
ต้มยำอะไรเงี้ยครับใช้แทนมะนาวได้นะครับ อย่างเช่นที่เคยใช้ถ้า
เผา
ยำวุ้นเส้นบางทีที่มันใส่ปรุงรสเพิ่มก็เป็นเป็นน้ำมะขามเปียกตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ลองแกะให้ดูหน่อยครับว่ามันแกะแล้วมันจะได้ลักษณะยังไงนะครับ
แกะออกมา
ก็จะแกะออกมาแบบนี้ โอเค อันนี้เป็นน้องก้าวนะครับ จะมาช่วยแกะด้วยใช่ไหมอ่ะมามาช่วยพ่ออ่ะนั่งลงก็ได้อ่ะ
อ่ะนั่ง
นั่งลงครับ
เนี่ยแกะออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าอันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรน้องก้าว
นี่เสร็จแล้วนี่แกะเสร็จแล้ว
เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ แทมอะไรลูก มองกล้องดิ แทมอะไร Tamarind
แล้วแต่รูปร่างหน้าตา
Tamarind ลูกเอาลองพูดหน่อย
เราต้องเอาเม็ดมันออก
Tamarind รสชาติเป็นยังไงลูก Sweet
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรลูก Sour พูดดิ อ่า the taste the taste is sour sour ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับสำหรับเปรี้ยวภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็จะเป็น sour นะครับ sour ก็จะตรงข้ามกับคำว่าหวานนะครับคำศัพท์คำว่าหวานภาษาไทยก็หมายถึง in the English in Thai we call หวาน in English is uh, sweet นะครับโอเค and in Thai we call เปรี้ยว it means sour โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยสอยมะขามนะครับ แล้วก็หรือว่าเคยสอยสมัยเป็นเด็กๆนะครับ ตอนนี้อาจจะไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือว่าอะไรอาจจะคิดถึงบ้านคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ ของการหาวัตถุดิบธรรมชาติอะไรเงี้ยมาปรุงอาหาร ก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์และครั้งหน้านะครับ เราก็จะไปหาวิธีที่แบบดั้งเดิมนะครับ ที่ทำให้เราหายคิดถึงบ้านได้อะไรเงี้ยมาฝากกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับช่อง
ครับ
E S L suteeka นะครับ Learn Thai and English นะครับ Thank you bye bye หน่อยลูก Bye
ขอบคุณค่ะ
มองกล้อง bye bye ก็ส่วนสุดท้ายนะครับของคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนกันในเรื่องของคำศัพท์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เราทำกันในวันนี้ครับคำศัพท์ตัวแรกก็แน่นอนเลยก็คือมะขาม or in the English called tamarind คำต่อไปก็คือคำว่าเปรี้ยวครับรสชาติของมะขามมีรสเปรี้ยวก็คือ sour ต่อไปก็คือรสชาติหวานก็คือ sweet sweet โอเค ต่อไปก็จะเป็นไม้ที่ใช้สอยมะขาม ก็จะใช้ภาษาไทยก็คือไม้สอยมะขาม ภาษาอังกฤษ is a bamboo stick bamboo stick ต่อไปจะเป็นวลีแล้วกันนะครับ ที่เวลาเรานึกถึงการสอยมะขาม เพราะว่ามะขามมันก็จะอยู่สูงใช่ไหม It's out of reach. Out of reach is mean that you cannot touch. For example, uh, you are very poor guys and then you fall in love with the uh, uh, very rich uh, and very well off uh, uh, family. So you you fall in love with her, but her family just say that no, you cannot come and interact with my daughter, something like that. So it means you're out of reach. You cannot uh, touch her or be close to her. The next one is uh, นอกสายตา uh, it mean in the English it mean similar to the out of reach. It mean out of sight. Out of sight is mean that uh, uh, you not considered to be the in the In the, for example, I would give example of the tennis player. That's all media and all player look at you that and mm, say that you is uh, out of sight. That means they not consider you to be good enough to uh, to play with, or very easy for them to beat you or to overcome you, something like that. That means they just, it's kind of like a, I don't want to say that look down, but it's similar to like uh, maybe uh, it's kind of like not not uh, consider you to be the, uh, the proper competition. Okay, and the last one is เก็บ เก็บ is mean pick it up. I'm not sure that the English use this pick it up for to pick up tamarind. You understand or not? Pick tamarind up. Hmm? I could be that's one if I would like to practice English and somebody asks me in the English that how do you do this in the English, I would uh, tell them that I pick tamarind up from the tree, and I hope that the English speaker understand uh, what I'm saying. So that's all for the uh, last part of this video clip. Thank you for watching.